ในที่สุดเราก็มาถึงที่สิงคโปร์แล้วนะครับเนาะก็เครื่อง delay ไป 35 นาทีนะครับ ก็ผ่านมาสิงคโปร์ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็คือผ่าน e-gate เนาะพาสปอร์ตออสเตรเลียนะครับสามารถอยู่ที่สิงคโปร์ได้ทั้งหมด 90 วัน หรือว่า 3 เดือนนั่นเอง เดจิวนะครับเนาะที่เป็นแบบว่าน้ำตก ข้างในก็จะเป็นโดมและมีน้ำตกไงที่เป็นคลิปที่แบบว่าส่วนมากเขาโพสต์กันนะครับ สวยๆครับผมเคยเดินเข้าไปดูอยู่ตอนกลางคืนนะครับ
We're in Terminal 2.
We take a train to the city.
We're going to try the train.
Yeah. เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนทุกคนนะครับ มานั่งรถไฟ เข้าเมืองด้วยกันนะครับ ก็เข้าเมืองเนี่ยก็คือรถไฟนะก็คือมาเปลี่ยนที่สถานีนี้นะครับ พอดีแล้วก็คือตัวรถไฟเนี่ยเราสามารถจ่ายกับผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะครับคือเหมือนว่าเอาบัตรไปแตะได้นะครับ แตะแตะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราทั้งสองคนเนี่ยคือมีบัตรเครดิตของออสเตรเลียอยู่แล้วนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับที่โรงแรมเนาะครั้งนี้ก็มาพักที่โรงแรมโซฟิเทลนะครับ ก็ในเครือของ Accor นั่นเอง อันนี้จะเป็นโรงแรมเอเชียนะ โรงแรมนี้คือสวยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซูมเข้าไปตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนมาถึงคือฝนตกนะครับ ทุกคนแล้วก็ แต่ก็คือมองเห็น ทะเลนิดหน่อยนะครับ
It's a humid.
No, they've stuck them to the plate with something.
Are there?
Yeah, so when they deliver them.
What the building make noise?
Construction.
Yeah.
โอเค อีกวันหนึ่งนะครับของเราทั้งสองคนที่สิงคโปร์นะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนทุกคนนะครับมาเดินดูหรือว่าเดินเที่ยวที่สิงคโปร์นั่นเองก็คือแบบ สิงคโปร์ร้อนกว่าไทยนะครับ เพราะว่า สิงคโปร์เหมือนบรรยากาศแบบภาคใต้ของบ้านเราอะ แต่คือร้อนกว่านั้นนะ เป็นร้อนร้อนชื้นนะครับ
I don't know where we're going, but we all around here. It's all the food here.
ตัวนี้ชื่อว่ากัมพงแกลมนะครับเนาะก็เป็นเขตของเป็นชาวมุสลิม
Nothing really around it, just a small sort of like village, I guess. You can go in, oh, that's the entry for the Muslim women here, because they can't go in the same side as the men.
Too hot.
Beautiful, this street.
Yeah, I think nighttime must
Be really,
really, really interest.
nice. There's a lot, if you want, sort of, there's a lot of Turkish food. I see a lot of Turkish food.
Look at that. Oh, it's like, yeah. Look at that.
Never been to this area, and I'm not sure why, because it's
เดวิดบอกว่าเรามาที่สิงคโปร์มันหลายครั้งมากนะครับ แต่ก็คือไม่เคยมาที่คัมพงแกลมเลยนะครับเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราทั้งสองคนเนี่ยก็มาเดินที่โบ๊ทคีนะครับ ก็คือนั่งรถไฟนี่แหละ แล้วก็มาเดินตรงนี้นะครับ ก็คือมานั่งที่ไอริสผับนะ พอดีข้างนอกคือแบบ ร้อนมากนะครับ ก็เลยแบบมานั่งดื่มเย็นๆสักคนละแก้วนะครับ โบ๊ทคีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นแหล่งเหมือนว่าเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าใช่แบบว่ามีพวกของมาแล้วก็แบบขึ้นจากเรือขึ้นเป็นแถวนี้นะครับเนาะแต่ทุกวันนี้คือเป็นร้านอาหารนั่นแหละ
Clarke Quay now, which is where the boat
เดวิดบอกว่าอยากจะไปล่องเรือด้วยนะครับ ก็คือล่องเรือเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเดินทั่วสิงคโปร์นี่คือแบบเหนื่อยแน่นอน
is at 4 o'clock, $56.
Meaning Lion City in Sanskrit, after he spotted a lion on its shores. The lion's head represents the lion spotted by the legendary Sang Nila Utama, while its fishtail symbolizes Temasek.
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมอร์โลไลออนนะครับเนาะก็เป็นแบบจุดชมวิวจุดเช็คอินนะครับที่แบบว่าถ้าใครมาสิงคโปร์นี่คือต้องมาตรงนี้เลยนะครับ
Land looking out to sea. She attracts millions of visitors a year who make the trip to Merlion Park.
มารีนาเบย์แซนนะครับข้างในก็จะมีคาสิโนมีห้างมี ร้านอาหารนะครับแล้วก็โรงแรมเนี่ยเป็น 3 ตึกนะครับข้างบนก็จะเป็นสระน้ำแล้วก็จะมองเห็นวิวแบบว่า ทั่ว สิงคโปร์เลย
Resembles a ship atop three towers. You'll also notice to your right. Back then, Singapore was only a sleepy little fishing village, but Raffles saw enormous potential due to her location along the main shipping route between India and China. An unforgettable stay in Singapore.
Okay.
We hope you enjoyed.
Yes, you get some nice views.
เป็นไงบ้างเอ่ย สวยหรือเปล่าครับที่สิงคโปร์เนาะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะ ตอนกลางคืนเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ ก็มากิน อาหารค่ำนะครับหรือว่ากินสเต็กนั่นเองที่ชั้นล่างของโรงแรมนะครับ ผมก็สั่งเป็นเนื้อแกะนะ เป็นเนื้อแกะสเต็กนะครับ กินคู่กับมันบด
New Zealand lamb.
Yes.
And we've got some fries, a salad, and I've got duck. So as you tell, we're having French food.
ของเดวิดก็จะเป็น duck confit นะครับ กินคู่กับสลัดแล้วก็เฟรนช์ฟราย
Bear. Why you got bear there? Yeah.
He's been in the bar all day.
Really, we would like to show you some more of Singapore tonight, but yeah.
เดี๋ยวเจอกันอีกที คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ Good night บ๊ายบาย.